เปล่าจ้ะ
ฮะ
เมื่อยเฉยๆเมื่อยเมื่อย
เมื่ออะไรจะลงไปข้างล่างไงนะแฮ นี่อะไรกันนะไม่เข้าใจเลยนะแฮฮะ แล้วผู้หญิงสามคนนี้มันเป็นใครกันอ่ะ ทำไมทำกิริยามารยาทไม่งามเลยนะแฮ
ผู้หญิงสามคนนี้เนี่ยเหรอ
มันเป็นใคร
ก็ ถามเองนะ
บอกไปเลยว่าเป็นใครพูดไปเลย
เสียมารยาท
เมียทั้งหมดเลยจ้ะ
เมียเหรอ
ใช่
โอ้โหไม่ธรรมดา
นี่ ฉันจะขอแนะนำตัวให้รู้จักนะ ฉันเพชรราเมียคนแรก
เมียคนแรก
ใช่ ฉันได้มีชื่อว่าเพียงใจเมียคนที่สองฉันมีลูกด้วย
มีลูก
ดูหุ่นสิเห็นไหมมีลูก
มีลูกแล้ว
มีลูกแล้ว
มีลูกแล้วออกหมดเลย
ส่วนฉันขวัญเดือนเมียคนที่สามเนี่ย
มีเมียเด็กด้วย
เด็กสุด
คนที่สาม ไม่ยอมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจขจร ก็ต้องเป็นเมียคนที่สี่ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะนะแฮ
นี่พูดแบบนี้นะ
ของใหม่ป้ายแดงนะนะ
หน้าไม่อายหน้าพูดได้ยังไง
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ได้นี่นะแม่
น้องผมมีลูกแล้วด้วย
ไม่ต้องแล้ว
พี่ท่านขวัญชัยจงเห็นใจ เมียบ้าง
ก่อน
ว่าเห็นฤทธิ์มันเรื่องยัง จำพวกอีนางแสนเปรี้ยว
นี่ว่าใคร
จำพวกอึ่งอ่างคังคก จำพวกจิ้งจกตุ๊กแก มาลองรา วิ่งแล
หยุดนะ
ดูแล้ว
พอแล้ว
มันน่าหวาดเสียว
แล้ว
ดูหรือ
ทำไม
อีพวกหมาวัด กัด กันเกลีย
น้องสู้
นี่ใส่แหกหนีไปเลย
ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวอีกนะอย่ามีเรื่องให้เรา
คนนู้นก็จองคนนี้ก็จองทำเป็นเจ้าของกันไปหมด
ตัวแค่หลักกิโลอย่ามายุ่ง
แม่
โอ้โห เข้า
มาพูดฉลาดตัดบท
ไปเลย
ให้เรา นั้นอดข้องเกี่ยว จะขอทำศึกชิงชู ไม่ได้ เขารู้ เลยเชียว
อีกคนเดียว
โอ๊ย
แย่งกันทำไมเนี่ย
เฉย
ใช้ได้ยังไงล่ะแม่
โปรดฟังเหตุผล เมียคนสุดท้าย
เสียงใช้เสียง
นะขวัญชัยเจ้าพี่โอ้ย คนไหนดี คนไหนไม่ดี ขอ เจ้าพี่อย่าเกี่ยว จะเกณฑ์ทหาร
อยู่เฉยๆก่อน
สักหนึ่งกองพล มาช่วย
ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันนะ
ช้างเปรียว
อะไรกันเนี่ย
โอ้ยนางรำคาญ ผมกูเนี่ย
น้องพี่ท่านควรใช้ดูดู ใครๆก็แย่ง
ใครครับบังคับให้มึงติดอย่างนั้น
ทำไมฮะ
ดึงดึงจะคิดหาแลกไว้
ทำอะไร
และทานแบ่งคนละเสี้ยว อีทอนที่มึงทอนหัว ยกให้เป็นผัวพระชลา อีทอน ขาต่ำกว่าเพื่อน
เอาไปไหน
เอาไปให้แม่ขวัญเรือนเอาไปเชียว
เอาไปทำอะไรล่ะ
เอาไปฉันขาดไปแล้วสองตอน
พี่โกง
ยังเหลืออีทอนข้างแทน
นี่กระโดกกระเดก
ให้แม่เพียงใจเอาไปเป็นแฟนเก็บไว้อย่างแน่นอย่างเหนียวตั้งแต่สะเอว
ไม่เอา
จนถึง โอ้ย โอ้ย
อืมเดี๋ยวพุ่งเหลาชาย
นี่
อีนี่
อะไร
พุ่งเหลากูจะพุ่งเหลา
จะมาพองมาพุ่งได้ยังไงต้องเดท ตั้งแต่เซล จนถึง หู เอ๊ะพูดให้ดีๆเออขา
หายใจหมดเลย
จุดนี้กลิ่นเอา คนเดียว
ใจเย็นก่อน
ไม่ยอมไม่แย่งใครไม่แย่งไปไหน
คนนู้นก็ดึงคนนี้ก็ดึง ตัวพี่น้อง นิดหนึ่ง
นิดนึงด้วย นิดนึงอืม
คนนู้นก็ดึง คนนี้ก็เหนียว พี่อยากจะปลูกห้องแถว ให้มันเป็นแนวยาวๆให้เมียสา
พี่โกง
วไม่แยกกันอยู่ จะได้ไม่ขู่ ขับ
ไม่ยอม
เคี้ยวกลิ่นสะจรแม่อยู่
ไม่ยอมด้วย
ห้องซ้ายฝันเรือนแม่ยา ห้องขวา ห้องที่สองรองลงมา แม่เพชรราง อยู่เดียว ถ้าถึง วันเสาร์อาทิตย์
หนูจะได้กับเขาไหมเนี่ย
พี่ จะไม่คิดไปไหน
อยู่ด้วยกันใช่ไหม
จะอยู่กับน้องเพียงใจ พี่จะไม่คิดไปเที่ยว
จริงๆนะไม่หนีเที่ยวนะ
คนนู้นก็เมียคนนี้ก็เมียคนนั้นก็เมียคนนี้ก็เมีย เมียมาเป็นฝูงนะเมีย
คนคนคน
มาเยอะนะ
เป็นไร
หลายคน
เมียเยอะจัง
เยอะๆจัดทนไม่ไหว
มีเยอะ
ไม่ไหว
ทำไมล่ะเราทำไมเรามีปัญหาอะไร นะแฮะ
แล้ว ช่วยได้
ฮะ อยากมีส่วนร่วม
บอกเป็นเมียม้าไง
ไม่ใช่ไง
ไหวไหวไหว
ไหวแน่นะ
เหนื่อยไหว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 
คนนู้นก็เมียคนนี้ก็เมียคนนั้นก็เมียคนนี้ก็เมีย
ไหวนะ เมียเมีย
พี่จะเฉลี่ยกันไปนอนถ้าคืนไหน เวรใครก่อนต้องดูกันจรไฟเขียว สำหรับแม่กิ่งขจร พี่คงจะนอนด้วยไม่ได้ หนุ่มๆแถวนี้ สนใจ สอนรามจะให้มาเอี่ยว เอาเชิญหนุ่มๆเข้ามาปน
โอ้ย โอ้โห อันนั้นคนหรือหมาเรียกนะ
อะไรเรียกหมาหรือคน
ไว้ยังไง เรียกคนเลยครับ
แล้วคนขับแมคโครด้วยแล้วก็
โอ๊ย มีแหบด้วย ระวังแม่ไปเรียกคนขับไปโคเลยเหรอ
เอาเชิญหนุ่มๆเข้ามาปน เอาสิบคน
ไม่นะ
บาทเดียว
ไม่ยอมไม่ยอม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
ทำการแสดงครับสำหรับคืนนี้ หมดเวลาแล้วจ้า